มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการลบพื้นหลังนะครับ ตัวนี้ จะสังเกตว่าไฟล์มันจะค่อนข้างที่จะ ดูซับซ้อนมากกว่าไฟล์เมื่อกี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ปรับความละเอียดก่อนนะครับ image size ก่อนนะครับ ปรับเป็น 300 ก่อนนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดโอเคนะครับ นี่นะฮะ รูปนี้นะครับเราต้องการลบพื้นหลังที่เป็นสีแดงออกนะครับ มันก็มีหลายวิธีนะครับ มี 2 วิธีนะครับ ไม่ใช่มีหลายวิธี ที่จะทำในคลิปนี้นะครับ จริงๆมันอาจจะมีหลายวิธีมากกว่านี้เนาะโอเค อันดับแรกนะครับ เราก็มาคลิกเครื่องมือตรงนี้นะครับ Magic แล้วก็ เดี๋ยวดับเบิลคลิกตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ คลิกตรงนี้แล้วก็ลบ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ลบแล้วก็เลือกลบทีละอันนะฮะ เลือกลบทีละพื้นที่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็อันนี้มันจะดีก็คือมันสามารถลบได้ละเอียดมากกว่าวิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 คือวิธีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอ Ctrl Z ไปก่อน วิธีที่ 2 คือ คลิก Magic เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ คลิกพื้นที่นะครับ ที่เราต้องการลบนะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ เลือก Similar นะครับ มันก็จะเลือก พื้นที่หรือว่าสีที่มันเหมือนกันกับที่เราคลิกตอนแรกนะครับ นี่ฮะ มันก็จะเลือกหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดลบปึ้งนะฮะ ปึ๊บนะฮะ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับลบภาพที่มีความซับซ้อนนะครับ ถ้าเราอยากลบให้มันละเอียดมากกว่านี้นะครับ เราก็อาจจะเพิ่มtolerance ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้มัน 90 อยู่นะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นเป็น 100 อาจจะดีกว่านี้นะฮะ เราลองดูก็ได้นะฮะ กด Ctrl Z ไปก่อน ดี เดี๋ยวลองเพิ่มขึ้นเป็น 100 นะครับ ลองดู แต่ถ้า พื้นหลังกับชิ้นงานเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากนะครับ เราก็ ใช้เยอะๆไม่ได้ เพราะว่าชิ้นงานของเรามันจะโดนลบไปด้วยเนาะ นี่ปึ๊บ similar โอเค เห็นไหมฮะ มันก็อาจจะ คมชัดมากกว่าเดิมเห็นไหมครับ ภาพบริเวณที่มันเบลอๆเนี่ยมันก็จะโดนลบทิ้งไปด้วย กดลบนี่ฮะ ปึ้ม แล้วก็กด Ctrl D ทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำเหมือนเดิมนะครับ image size นะครับ แล้วก็ดูขนาดตามจริงนะครับ สมมติว่าเราต้องการทำ25 เซนนะครับ เราก็ใส่ 25 เข้าไปนะครับ คลิกตรงนี้เสมอนะครับ resize นี่นะฮะ resample นะครับ แล้วก็ 300 นะครับ หรือจะเอามากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เอาแค่นี้ก็ได้ เพราะว่าภาพเราไม่ได้คมชัดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะ แล้วก็เซฟนะครับ เหมือนเดิม ชื่อไฟล์ตามด้วยขนาด 25คูณ25 หรือว่าขนาดตามนี้นะครับ หรือว่าขนาดตาม 25 เซนก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนนะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการลบพื้นหลังอีกวิธีหนึ่งนะครับผม